สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ พบกับคุณเทพชัย หย่อง และดิฉันณัฏฐา โกมลวาทินค่ะ คุณเทพชัยคะในที่สุดแล้วก็มีความคืบหน้าออกมาแล้ว กรณีที่ประธานอาเซียนจะเดินทางไปเมียนมา ยืนยันว่าน่าจะได้เดินทางไปวันที่ สาม มิถุนายนนี้แหละค่ะ เพื่อที่จะไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริง และหาทางออกตามแนวทางของอาเซียนนะคะ
ก็อาจจะเป็นคำตอบเล็กๆนะครับว่าจุดยืนของอาเซียนนะครับหลังจากการประชุมสุดยอดของผู้นำเมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาจะนำไปสู่อะไรบ้างในการช่วยแก้ไขสถานการณ์ในเมียนมานะครับ คาดการณ์ว่าการเดินทางไปเมียนมาของคณะตัวแทนอาเซียนนะครับซึ่งนำโดยสุลต่านของบรูไนนะครับ ฮัสซันโบเกียก็คงจะเป็นการก้าวแรกในการปูทางที่จะทำให้อาเซียนเข้ามามีบทบาท ในการช่วยคลี่คลายสถานการณ์นะครับแต่ก็ยังไม่มีความแน่ชัดนะครับว่าจะมีการพบปะกับ กลุ่มที่ออกมาต่อต้าน ทหารกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะครับซึ่งตอนนี้ก็ตั้งตัวเองเป็นตัวแทนของคนเมียนมาในการต่อสู้กับทหารเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
ถ้าเป็นไปตามกำหนดการก็คือประธานอาเซียนท่านสุลต่านบรูไนเนี่ยก็จะได้พบกับทาง พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายนะคะในฐานะประธานบริหารสภาแห่งรัฐของเมียนมาที่ตั้งขึ้นมาหลังจากการรัฐประหาร ตัวแทนของอาเซียนที่จะร่วมเดินทางไปครั้งนี้ด้วยก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของบรูไน และเลขาธิการอาเซียนดาโตะลิมจอกหอยนะคะที่จะเดินทางไปด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่ออกมาเป็นรูปธรรมมากที่สุดแล้วนะคะคุณเทพชัยเพราะว่าเราก็ติดตามข่าวคราวความคืบหน้ากันมานานรวมถึงการส่งทูตพิเศษเข้าไปก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าครั้งนี้ประธานอาเซียนจะเดินทางเข้าไปก่อนค่ะ
ถ้าเราจำได้นะครับโฆษกของกองทัพเมียนมาได้เคยประกาศไว้หลังจากการประชุมสุดยอดอาเซียนว่าจะให้การต้อนรับตัวแทนของอาเซียนก็ต่อเมื่อสถานการณ์ในเมียนมานั้นมีเสถียรภาพเพราะฉะนั้นการที่เมียนมาเปิดประตูต้อนรับคณะของอาเซียนเที่ยวนี้นะครับก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่ากองทัพเมียนมาตอนนี้มีความเชื่อมั่นแล้วว่าสามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้จึงพร้อมที่จะเปิดทางให้ตัวแทนอาเซียนเข้ามาสังเกตการณ์แล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วขณะนี้เกิดอะไรขึ้นในเมียนมากันแน่
ก็คงจะต้องติดตามว่าความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ทีมคณะทำงานของอาเซียนไปเยือนเมียนมาแล้วจะช่วยหาทางออกคลี่คลายได้หรือไม่นะคะโดยก็อาจจะนำไปสู่ข้อเรียกร้องที่ชัดเจนมากขึ้นเรื่องขอให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองนักการเมืองต่างๆที่ถูกคุมขังและลดการปราบปรามผู้ชุมนุมซึ่งขณะนี้มีรายงานว่าจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า แปด ร้อยยี่สิบสี่ คนแล้วนะคะจากเหตุประท้วงที่เกิดขึ้นในเมียนมา
ก้าวต่อไปหลังจากการเยือนเมียนมาสัปดาห์นี้นะครับก็คือการที่อาเซียนจะต้องมีการตั้งตัวแทนพิเศษขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการเข้าไปมีบทบาทในการไกล่เกลี่ยหาทางออกอย่างสันติให้กับวิกฤตในเมียนมา ตอนนี้ท่านประธานอาเซียนสุลต่านของบรูไนก็อยู่ในขั้นตอนของการ รับฟังการเสนอชื่อจากบรรดาประเทศสมาชิกอาเซียนนะครับที่จะเสนอตัวขึ้นมาเป็นตัวแทนของอาเซียนในเรื่องนี้นะครับประเทศไทยก็ได้มีการเสนอชื่อคุณวิรศักดิ์ฟูตระกูล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นอดีตทูตประจำเมียนมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปร่วมในกระบวนการนี้ด้วยแต่สุดท้ายแล้วก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประธานอาเซียนปีนี้ก็คือบรูไนนะครับหลังจากที่ฟังความเห็นของบรรดาประเทศสมาชิกทั้งหลายแล้ว